คุยครับกับคำพูดที่พูดว่า Sell in May ครับคำถามก็คือว่าเราเคยได้ยินคำนี้กันบ่อยครับเรารู้ไหมครับว่า Sell in May มีที่มาที่ไปยังไงแล้วทำไมนักลงทุนถึงมักจะ Sell in May ครับก็ต้องพูดอย่างนี้ครับว่า Yahoo Finance เนี่ยก็ออกมารายงานครับว่าปีนี้กลยุทธ์ของ Wall Street ส่วนใหญ่อาจจะไม่ทำ Sell in May Go Away กันแล้วนะถามว่าทำไมในปีนี้ 2025 ทำไมตลาดหุ้นถึงไม่สนใจที่จะ Sell in May ครับเพราะว่ามันมีแรงขับเคลื่อนจากปัจจัยอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นพวก tariff ของคุณโดนัลด์ทรัมป์ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจการฟื้นตัวของดัชนีสำคัญสำคัญในเดือนเมษามันก็ยังไม่ชัดเจน จึงมองว่า ควรหาโอกาสซื้อเมื่อราคาหุ้นปรับตัวลง แล้วก็จะมีกลยุทธ์ที่ดีในการขายทิ้งในเดือนพฤษภาเนี่ยอาจจะไม่ใช่กลยุทธ์ที่ดีพอก็ได้นะ ท่ามกลาง ความผันผวนของตลาดในปัจจุบันนะก็ต้องบอกเลยว่า Sell in May เคยใช้ได้ผลมาโดยตลอดแต่ปีนี้อาจจะไม่ได้ผลแล้วก็สถานการณ์มันแตกต่าง ทีนี้ คำว่า Sell in May and go away คืออะไร มาดูคำนี้กันนิดนึงว่าจริงๆ ชื่อเต็มๆของมันเนี่ยชื่อว่า Sell in May and go away, come back on the Leisure Days ซึ่งจริงๆคำนี้มันมีที่มาที่ไปครับ จากอังกฤษก็คือชนชั้นสูงขุนนางพ่อค้าผู้มั่งคั่งหรือนายธนาคารทั้งหลายเนี่ยมักจะ ขายหุ้นแล้วก็ออกจากลอนดอนครับเพื่อหนีอากาศร้อน แล้วก็กลับเข้ามาอีกในช่วงที่มีเทศกาลการแข่งม้าหรือวัน St. Leger Days นั่นเอง ซึ่งมีการจัดเทศกาลอย่างเงี้ยยาวนาน จนชิน ซึ่งก็จะกลับมามี การซื้อขายกันอีกทีในช่วงเดือนกันยาก็คือเว้นช่วงหน้าร้อนไปนะครับวลีนี้กลายเป็น วลีที่ค่อนข้างแพร่หลายในตลาดหุ้น แล้วก็ถูกนำมาใช้เพื่อเตือนผู้ลงทุนว่า ในช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยควรหลีกเลี่ยงการลงทุนในช่วงฤดูร้อนก่อนจะกลับมาลงทุนอีกทีในช่วงฤดูใบไม้ร่วง โดยกลยุทธ์นี้ต้องบอกเลยว่ามันเคยใช้ได้ผลมาโดยตลอดนะ แต่ว่า ปีนี้อาจจะไม่ได้อย่างที่เล่าไปนะ สรุปแล้วนะครับ Sell in May เป็นกลยุทธ์การซื้อขายอิงตามฤดูกาลแต่ไม่ใช่ กลยุทธ์ที่แน่นอนว่าเราจะเจอแบบนี้กันทุกๆปีนะ มันอาจจะเคยใช้ได้ผลแล้วก็มีการถกเถียงกัน ในอดีตว่าโอ้โหทำไมต้องทำเพราะว่าครึ่งปีผลประกอบการต้องออกไงคนที่เป็นเขาเรียกว่าผู้บริหารกองทุนก็ต้อง ทำ Sell in May เพื่อจะสร้างผลประกอบการที่ดีนะแล้วก็ค่อยไปว่ากันในไตรมาสที่ 3 ต่อไปนะเพราะว่ากำลังอยู่ในช่วงปิด หรือว่ากลางไตรมาส 2 นั่นเองนะอันนี้ก็ จะได้ตามกันทันนะว่าทำไมมันเกิดแบบนี้ทีนี้มันดูกันนิดนึงครับวิเคราะห์แนวโน้มตลาดหุ้นไทยในปี 68 กันนิดนึงว่าเป็นยังไงก็ต้องบอกเลยว่าดัชนีเซ็ตปรับตัวลดลงอย่างรุนแรงตั้งแต่ต้นปี โดยเดือนมกราเนี่ยลดลง 6.1% มาปิดที่ 114.5 จุดนะแล้วก็สถานการณ์เลวร้ายเข้าไปอีกนะในเดือนเมษาเซ็ตเนี่ยก็ดิ่งลงมาอีก 4.5% ในวันที่ 8 เมษายนนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็น่าจะอยู่ระดับที่ประมาณสัก 1,000 นะ วันที่ 8 เมษายนอยู่ที่ 1,074 จุดนะครับก็มีความกังวลเกี่ยวกับสงครามการค้าแล้วก็การขึ้นภาษีของอเมริกานั่นเองนะครับตลาดหุ้นไทยก็เป็นหนึ่งในตลาดที่ได้รับผลกระทบโดยลดลง 15-20% นับตั้งแต่ต้นปีมานะครับปัจจัยที่น่าจับตาเลยจริงๆตอนนี้ก็คือปัจจัยเรื่องของประเทศไทยถูกเรียกเก็บภาษีขั้นต่ำนะ ในนำเข้าเนี่ยในอัตราที่สูงขึ้นจากเดิม 10 ขึ้นเป็น 36 นะครับซึ่งก็ เป็นหนึ่งในอัตราสูงสุดในภูมิภาคด้วยเนื่องจากว่าไทยมี อัตราเกินดุลการค้ากับอเมริกานะครับสูงถึง 45,000 ล้านดอลลาร์ในปีที่ผ่านมานะครับนโยบาย reciprocal tariff ของทรัมป์เนี่ยก็ยัง ทำให้การเติบโตของ GDP ในไทยเนี่ยลดลงจาก 2.5 เหลือ 2 ซึ่งประมาณการอาจจะต่ำกว่า 2 ด้วยนะธนาคารแห่งประเทศไทยก็ปรับ การคาดการณ์การเติบโตของเศรษฐกิจไทยนะเหลือแค่ 2% บนพื้นฐานของการเจรจาการค้าซึ่งวันนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไงนะเพราะว่ารัฐบาลบอกมีดีลลับไม่รู้ดีลลับลับยังไงนะลับจนไม่รู้เรื่องเลยนะครับว่าตกลงแล้วเราได้เข้าไปคุยหรือเปล่าใน 17 ประเทศที่ตอนนี้กำลังจะคุยมาตรการการรับมือความผันผวนต่างๆเนี่ยตลาดหลักทรัพย์เองก็ออกมามีการปรับมาตรการนะครับชั่วคราวในการระงับการขายช็อตหุ้นแล้วก็ปรับ แคปต่างๆลงด้วยนะเพื่อลดความผันผวนในช่วงเดือนเมษา ที่ผ่านมาแล้วมีการลดเพดาน และ เขาเรียกว่าลดเพดานการซื้อขายหุ้นนะคือเดิมมันจะมี trigger ในตลาดเนี่ย จากเดิมเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักบวกลบ 30% ก็จะเหลือเพียงแค่บวกลบ 15% นะครับก็ สรุปเลยแล้วกันนะครับว่าสำหรับตลาดลงทุนในปี 2025 นะครับนี่ก็ต้องพูดเลยครับว่าตลาดมีความผันผวนแล้วก็ การยึดติดกับ Sell in May แบบเดิมๆอาจจะไม่เหมาะสมแล้วนะครับเนื่องจากว่าเซ็ตเองเนี่ยก็ปรับตัวลงมาเยอะราคาหุ้นหลายตัวก็ลงมาเยอะนะครับมันก็เลยมีกลยุทธ์ที่น่าสนใจครับที่ผมกับทีมงานไปหามาว่าเอ๊ะแล้วช่วงอย่างแบบนี้เนี่ยตลาดอ่อนตัวอย่างนี้เนี่ยมีกลยุทธ์อะไรบ้างก็ต้องบอกแบบนี้ครับกลยุทธ์ที่1ที่เราไปเจอมาก็คือเลือกหุ้นพื้นฐานที่แข็งแกร่งจ่ายปันผลสูงแล้วก็รับมือกับสงครามการค้าได้ดีอันนี้ลองไปพิจารณานะครับ2ก็คือ ต้องกระจายความเสี่ยงสู่สินทรัพย์ชนิดอื่นบ้างนะทองคำคริปโตหรือว่า กองทุนต่างๆนะครับที่มีพื้นฐานที่ดี3ก็คือปรับพอร์ตให้ยืดหยุ่นครับพร้อมกับ รับสถานการณ์อันผันผวนถ้า 90 วันไปแล้ว 7 เดือน 7 นะ ถ้าเกิดว่าเดือน 7 แล้วสถานการณ์ยังไม่เป็นบวกเนี่ยจะทำยังไงก็ต้องบอกเลยว่าในปีนี้เนี่ยการปรับตัวมันค่อนข้างมาก การยึดติดกับแนวทางปฏิบัติเดิมเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้นะครับ ก็อย่าลืมพร้อมปรับกลยุทธ์ให้ตรงกับสภาพตลาดอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็เป็นนักลงทุนที่ดีก็ไม่ควรที่จะยึดแผนเดียวตลอดไปนะ ก็ควรที่จะมีการปรับปรุงแผนให้เหมาะสมด้วยนะครับใครคิดเห็นยังไง หรือว่ามีเทคนิคดีๆ ก็ฝากคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับว่า จะจัดการยังไงกับช่วง Sell in May นะครับอ่ะโอเค
รายการนี้ก็เป็นรายการที่ได้รับการสนับสนุนจากโลลิก้าครับ
มาถึงเรื่องต่อ
เปลี่ยนผู้สนับสนุนแล้วครับ โลลิก้านะครับ ก็เป็นจริงๆเป็นแบรนด์เกี่ยวกับกระเป๋าเดินทาง แล้วก็อุปกรณ์สำหรับการเดินทางนะครับ เดี๋ยวไว้วันหลังมาแนะนำกันแบบเยอะๆนะ ก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้มีตัวแรกครับเป็นกระติกน้ำ จากโลลิก้านะครับ ก็เป็นกระติกน้ำเก็บความเย็นแบบมีหูจับ แล้วก็ เขาเรียกว่า holder friendly นะ อยู่นี้ holder friendly ก็คือเสียบไว้ที่ ในรถอย่างเงี้ยไอ้ตรงนี้มันจะเล็กไงมันก็เสียบลงไปในรถได้นะครับ ก็เป็นแก้วแบบ ผมค่อนข้างชอบนะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยหลอดพวกนี้มันจะต้องมีไอ้ตัวข้อใช่ไหมแล้วก็มันดึงแล้วล้างยากอันนี้คือแบบใช้เหมือนหลอดปกติได้เลยนะ แล้วก็ ขอโฆษณาเยอะหน่อยแล้วกันนะเขาเปิดนี้แล้วก็ซิปได้ด้วย หรือว่าปิดได้นะ หรือว่าจะปิดแบบสมบูรณ์แบบเลยก็กันน้ำหกได้ด้วยนะ ก็เป็นแก้วน้ำ2ชั้นครับที่เก็บได้ทั้งความเย็นความร้อนนะเขา บอกว่าเก็บความเย็นได้มากกว่า 18 ชั่วโมง ความร้อนมากกว่า 6 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ BPA ฟรีด้วย ฝากสนับสนุนหน่อยนะ ช่องตอนนี้ติดได้แล้ว เดี๋ยวจะติดไว้นะ เกิดใครสนใจก็สามารถกดลิงก์เข้าไปจับจ่ายใช้สอยเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ